ก็อยากจะบอกว่า ขอโทษนะครับผมขอโทษในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นมานะฮะก่อนอื่นเลยนุกต้องขอโทษทางพี่สิงห์พี่ออน ที่ทำให้คิดมาก ขอโทษบุคลากรสิงห์มิวสิกทุกคนที่ทำให้วุ่นวายมาก ๆ เลย ขอโทษคุณพ่อคุณแม่ของนุกด้วย คุณแม่ของปายด้วย ขอโทษปายด้วย ก็ มันอธิบายยากมากนะครับผมก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พูดดิ
คือทุกๆอย่างบนโลกนี้มันเป็น ทุกๆอย่างมีอดีตครับทุกคน อดีตคือสิ่งที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้ เราเพียงแค่ทำได้แค่ทำปัจจุบันให้มันดีที่สุด ไม่ว่า ถึงวันนี้อะไรมันจะเกิดขึ้น อะไรมากมายเพื่อมาเป็นบทพิสูจน์บททดสอบจิตใจของคนเรา แต่ขอให้คุณจงยึดมั่นในสิ่งที่ทำให้มีใจที่เข้มแข็ง เข้มแข็งในทุกๆวัน ให้มีรอยยิ้ม ยิ้มที่ออกมาจากจิตใจ ผมเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ ไม่ว่า มันจะเลวร้ายแค่ไหน ผมให้คำสัญญากับคุณว่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ แล้ววันนี้ เราสองคน คือ เพื่อนรักที่ เราต่างผ่านเรื่องราวอะไรมากมามากมาย
ครับ
ทุกๆสิ่งทุก ๆอย่าง
คือผมอยากจะบอกว่า นุกกับปาย ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราสองคนคือเพื่อนที่รักกันมาก และเราก็จะเป็นเพื่อนที่รักกันแบบนี้ตลอดไป ส่วนอนาคต มันจะเป็นยังไงก็ ต้องรอดูเนาะ
ก็ให้เวลา
ให้เวลาตัดสินแล้วกัน
เป็นเครื่องพิสูจน์ครับ
ใช่ นะครับ
สำหรับผลงานเพลงต่อไปนี้ คือผลงานเพลงที่เดินทางมากับพวกเราทุกคน ทั้งนุกและปาย แล้วก็พี่ๆชาวครอบครัวบ้านสิงห์ทุกคนครับ เป็นผลงานเพลง คู่เพลงแรก
ครับ ที่ทำให้ทุกๆคนได้รู้จักหรือมาติดตามนุกกับปาย เลยก็ว่าได้
ไม่ว่าเราจะ